Invoke and Timeless วี ที Cosmetic Natural Aloe Vera จีกอด
และนี่คือนะฮะ The Celeb ทั้ง สาม ท่านนะครับที่ในรอบ final นี้ถือว่าทั้ง สาม ท่านทำได้สุดยอดมากๆ เอาละได้เวลาแล้วน้องใบเตยขาสุดท้ายสุดท้ายจริงๆ ความรู้สึกที่เดินทางมาถึงจุดนี้เป็นยังไงบ้าง เอาความรู้สึกเลย
ค่ะดีใจมากๆค่ะแค่นี้ก็ ก็แบบเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็ ขอบคุณค่ะอย่างที่บอกว่าขอบคุณรายการขอบคุณน้องๆทุกคนที่ที่โตมากับเราที่อยู่ด้วยกันกับเราแล้วก็ทุกคนในวันนี้เป็นกำลังใจให้ แม่ใบคนนี้ได้มีกำลังใจใช้ชีวิตแล้วก็ ทำผลงานเพื่อทุกคนต่อไปค่ะ
เยี่ยมยอดครับน้องใบเตยครับ พี่นิวครับ
ครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ รายการนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนร่วมทีมขอบคุณพี่ซีด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่อยู่ในนี้เลยทีมงานช่างภาพนะครับถ้าเกิดไม่มีคนเบื้องหลังก็คงไม่มีรายการที่ดีอย่างในวันนี้นะครับก็ วันนี้เราเดินทางมาด้วยกันจนถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับก็ถ้าเปรียบเสมือน โรงเรียนก็คงเป็นสอบปลายภาคสุดท้ายประกาศผลสอบแล้วนะครับแล้วก็ไม่ว่าผลสอบจะเป็นยังไงนะครับสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นความทรงจำที่ดีของพวกเราทุกคนนะครับก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ครับ
เยี่ยมยอดครับขอบคุณพี่นิวฮะ และสุดท้ายคาริสาค่ะ
ก็ ก็ไม่คิดว่าหนูจะมา หนูคิดว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่มาไกลที่สุดแล้วแบบสามคนสุดท้ายอะไรเงี้ย อยากขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่แบบตบมือยิ้มแล้วก็เชียร์แล้วก็ อยู่ไปกับโชว์ของหนู เพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะได้ทำอะไรแบบบ้าคลั่งขนาดนี้อีกเมื่อไหร่ วันนี้หนูแบบไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้หนูมีความสุขมากสัญญาค่ะ
เยี่ยมยอดครับเยี่ยมยอดทั้งสามท่านเลย รวมทั้งเหล่าเซเลบริตี้อีกเจ็ดท่านนะครับที่ไม่ได้เข้าสู่รอบนี้ต้องบอกว่าพวกคุณสุดยอดมากๆครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะมาตัดสินกันแล้วนะครับว่าหนึ่งในสามท่านนี้จะมีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นที่ได้เป็น The Celeb Master คนแรกในประเทศไทยนะครับไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่ได้เป็น The Celeb Master จะได้รับเงินรางวัลจากทางรายการไป หนึ่งแสนบาท และก็จะได้รับนะครับถ้วยเกียรติยศทางด้านนู้นเลยเป็น The Celeb Master นะครับเป็นถ้วยแรกในรายการเลยนะครับอยู่ทางด้านนู้นเลยเอาละครับคุณผู้ชมครับและการรวบรวมคะแนนของเรานะครับเป็นกรรมการทั้งหนึ่งร้อยท่านในห้องส่งนี้และการรวบรวมคะแนนนะครับตัดสินในวันนี้นั้น เราจะนำคะแนนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับมารวมกับในรอบ final ซึ่งคนที่มีคะแนนรวมนะครับแต่ละท่านนะครับพี่นิวนะครับมีคะแนนจากสัปดาห์ที่แล้วสิบห้าคะแนน น้องใบเตยสิบคะแนน และน้องคาริสาห้าคะแนนครับ คะแนนของแต่ละท่านจะถูกนำมารวมกับคะแนนของกรรมการในห้องส่งนี้หนึ่งร้อยท่านกับโชว์เมื่อสักครู่นี้ที่ทั้งสามท่านนะครับโชว์ไปเอาละครับพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมไหมครับพวกเรา
พร้อม
เอาละเพราะฉะนั้น ผู้ที่ได้เป็น The Celeb Master คนแรกในประเทศไทยคือ
ใจหนูหนูจบแล้วอะคือโชว์หนูทำให้ใจหนูแบบ complete แล้วก็มีความสุขมากๆแล้วคือใครชนะวันนี้หนูจะไม่ชนะหนูก็ไม่ร้องไห้ไม่เป็นไรจริงๆ
เรายังมีคะแนนเก่าของของ อี พี ที่แล้วอ่ะเออมันก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราแบบสู้พอสู้ได้แหละ
คาริสาน่าจะแบบ เป็นคนที่ ทำโชว์ได้ดีที่สุด
จะเป็นน้องใบเตยพี่นิววงศกร หรือคาริสา และ Celeb Master คนแรกของประเทศไทยคือ คาริสาครับ ในที่สุดเธอก็ทำได้จริงๆนะฮะ คาริสาของเรานะ ได้รับเงินรางวัลไปเลยหนึ่งแสนบาท
อ่าค่ะ ตื่นเต้น
ในที่สุด
ค่ะ
วันนี้ของเราก็มาถึงจริงๆในที่สุดนะ
อย่าบิวค่ะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ที่นี่จริงๆนะคะที่ลงคะแนนให้หนูแบบ ไม่รู้ว่าวันนี้ทุกคนมีความสุขเท่าหนูไหมไม่รู้ว่าหนูส่งต่อความสุขไปถึงทุกคนไหมแต่หนูมีความสุขมากๆจริงๆขอบคุณคะแนนที่มีค่าสำหรับทุกคนวันนี้จะเป็นวันที่หนูตั้งใจจำไปตลอดชีวิตว่า ทุกคนได้อยู่วันที่หนูชนะครั้งแรกในชีวิตอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ คือจริงๆหนูเป็นคน โหยความชนะมากๆแต่ว่าอยู่ในรายการนี้แบบพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆแล้วหนูรู้สึกแบบไม่ได้อยากจะชนะหรือไม่ได้อยากจะอะไรเลยมันแบบมันมีความสุขมากๆจริงหนูขอบคุณรายการที่เลือกสมาชิก พี่ๆทุกคนมาอยู่รวมกันมันมันมีความสุขมากๆวันนี้หนูแบบ เหมือนได้ครอบครัวใหม่หนูมีความสุขจริงขอบคุณทีมกล้องทุกคนทีมงานทุกคนลูกค้าขอบคุณเซโปละ ขอบคุณมากๆเลยค่ะหนูไม่รู้จะพูดอะไรหนูตื่นเต้นค่ะแต่ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมยอดมากครับเยี่ยมยอดมากและนี่คือคาริสาครับ ได้เวลาแล้ว
ค่ะ
นอกจากจะได้เงินรางวัล หนึ่งแสนบาทนุ่น ถ้วยรางวัลที่การันตีที่จะ เป็นความทรงจำให้หนูรู้ว่าหนูชนะแล้วนะคะโอเคไหมพร้อมป่ะอ่ะไปยืนประจำที่ได้เลยค่ะ และแน่นอนครับ ในที่สุดเธอก็ทำได้จริงๆ และผู้ที่ได้เป็น The Celeb Master คนแรกในประเทศไทยคือคาริสา สุดยอดครับ เย้
เฮ้ยมันแบบมันมันหายเหนื่อยหมดเลย รู้สึกว่าแบบสูงแค่ไหนก็จะไปให้ถึง
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเราทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณลูกค้า ขอขอบคุณกรรมการของเราทั้งหนึ่งร้อยท่าน ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ อี พี แรกจน อี พี นี้เลย หวังว่าโอกาสหน้าจะได้เจอพวกเรากันอีกนะครับ ขอขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะครับ แล้วโอกาสหน้าเราพบกันใหม่ในรายการ The Celeb Wars สวัสดีครับ
เห็นไหมคะ หนูบอกแล้วว่าหนูอะคือแชมป์ The Celeb Wars ซีซั่นแรก พี่โมคะ แชมป์อยู่นี่
เอาไปเลยฮาริสาเยี่ยมมาก
ปรบมือค่ะปรบมือให้ทุก อี พี แหละเอาจริงๆเขาเก่งเขาเก่งทุก อี พี
The Celeb Wars.